Jesse James and Frank James, Billy Kid, all the rest. Supposed to be some bad cats, and my gangster ways. They hung up their guns and made it to the grave, 'cause I'm a
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว AXE Thailand ครับวันนี้ครับ มาเรสาวที่สถานศึกษาครับเลยต้องให้เกียรติกับสถานศึกษา โดยการใส่เสื้อที่มันเรียบร้อยนิดนึงครับแล้วก็จากคอมเมนต์ในแฟนเพจครับเยอะมาก ไอ้มุกที่ฮาก็เยอะครับมุกเสี่ยวก็เยอะครับไอ้มุกได้เรื่องเนี่ยก็พยายามจะคัดมาฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้
สำหรับ topic ในครั้งนี้ก็คือ จีบสาวนักศึกษาเนี่ยจะทำยังไงดี
คอมเมนต์ของคุณบอลชลบุรี FC ครับบอกว่าให้ผมครับเดินเข้าไปเหมือนจะทำการสำรวจครับว่าคนเรารักตัวเองหรือว่ารักคนอื่นมากกว่ากันครับไปถามเขาครับถ้าเขาบอกว่ารักตัวเองมากกว่าก็บอกเขาไปว่าเขาก็รักตัวเองนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่ามุกนี้ฮะ ได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับ ขอโทษครับ ผมมาทำ survey นิดนึงครับว่าคนเราครับรักตัวเองหรือว่ารักคนอื่นมากกว่ากันครับ
รักตัวเองค่ะ
ผมก็รักตัวเองเหมือนกันครับ อยากรู้จักครับ ขอเบอร์ได้ป่ะครับ
<laughs> มีแฟนแล้วค่ะ
จริงเหรอครับ ขอโทษครับ ผมมาทำ research นิดนึงครับ
เออพอดี
แป๊บเดียว1 นาทีคนเราครับรักตัวเองหรือว่ารักคนอื่นมากกว่ากันครับ
ก็ต้องรักตัวเองก่อน
เขาก็รักตัวเองอ่ะขอเบอร์ได้ป่ะครับ
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับรัก
ได้ป่ะครับแค่อยากรู้จักเฉยๆครับ
เออ <laughs> ไม่สะดวก
อีเมล
อีเมล
คอมเมนต์ของคุณบอลชลบุรีครับเอาไปลองใช้ดูนะครับไปจีบมา2คนครับคนหนึ่งได้อีกอีเมลครับ อีกคนหนึ่งมีแฟนแล้วครับผมว่าฮะมุกนี้ได้เรื่องครับ คอมเมนต์จากคุณบรรลักษ์เลียงกลกิจครับบอกว่าให้ถือหนังสือไป1กองครับแล้วมีข้อความฮะบอกว่าน่ารักจังเลยครับวางไว้ข้างบนฮะเดินเข้าไปครับ แล้วแกล้งทำเชือกรองเท้าหลุดแล้วให้เขาช่วยถือหนังสือให้หน่อย ผมว่ามุกนี้โอเคอยู่ครับแต่เดี๋ยวต้องไปลองทำกันดูจริงๆครับว่ามันได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับ ช่วยถือหนังสือให้แป๊บนึงได้ไหมครับ ได้ป่ะครับ อยากรู้จักครับได้ป่ะครับ มีแฟนแล้วครับ ขอโทษครับช่วยถือหนังสือให้แป๊บนึงได้ไหมครับเชือกรองเท้าหลุดไม่อยากวางหนังสือไว้กับพื้น อ่านนะครับ อยากรู้จักอะครับ ขอเบอร์ได้ป่ะครับ
ไม่ได้ค่ะ
อีเมล
ไม่ได้
ทำไมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ก็จะได้รู้จักไงขออีเมลได้ไหม นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
มุกของคุณบรรณรักษ์เลียงกลกิจครับ มุกนี้ครับถือว่าได้เรื่องอยู่เพราะว่าเมื่อเช้าเข้าไป2คนคนหนึ่งมีแฟนแล้วอีกคนหนึ่งต้องตื้อเขาหน่อย มุกนี้ได้เรื่องครับแต่ว่าก็ตื้อหน่อยแล้วกัน คอมเมนต์จากคุณวสินทร์ซับสอนครับบอกว่าให้เดินเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นฮะแล้วบอกว่าผมครับโดนทำโทษจากรุ่นพี่ให้มาขอเบอร์ผู้หญิงที่น่ารักน่ารักหนึ่งคนครับผมว่ามุกนี้มันคือมุกการจีบหญิงธรรมดาธรรมดาที่แบบคนส่วนใหญ่เขาใช้กันฮะมุกนี้ถ้าจะไม่ได้อย่างเดียวครับคือหน้าผมแก่มากแล้วแก่มากแล้วฮะคงจะไม่มีรุ่นพี่อยู่อีกแล้วครับผมแต่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับว่ามุกนี้ได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับ ขอโทษครับ วันนี้ครับผมต้องมาขอเบอร์ผู้หญิงที่น่ารักมากๆให้ได้หนึ่งคนนะครับ ถ้าไม่งั้นผมจะซวยมากเลยครับ อีเมล ขอโทษครับ คือวันนี้ครับผมต้องขอเบอร์ผู้หญิงที่แบบน่ารักมากๆให้ได้หนึ่งคนครับถ้าไม่ได้จะซวยมากๆเลยครับ
ไม่ดีเลยกว่าพี่
ทำไมครับ
คือหนูมีแฟนแล้วอะ
มีแฟนแล้ว คอมเมนต์ของคุณวสินทร์ซับซ้อนครับผมจะมาเล่าถึงเหตุผลครับว่าทำไมมุกนี้ฮะไปใช้จริงแล้วถึงไม่ได้ทั้งที่ก็เขียนรับรองมาแล้วครับว่ามันได้เรื่องฮะรับรองว่ามันได้เรื่องครับเหตุผลเดียวของมุกนี้ที่มันไม่ได้ก็คือมุกแม่งไม่ได้เรื่องครับ คอมเมนต์จากคุณพีรัตพงษ์สมร่างครับเอาไว้จีบเฟชชี่ครับให้เดินเข้าไปถามน้องเขาว่าคิดยังไงกับกิจกรรมการรับน้องฮะพอเขาตอบมาเสร็จก็บอกเขาไปว่าผมว่ามันขาดอยู่อย่างหนึ่งนะคือขาดกิจกรรมรับพี่ไงครับรับพี่ไปดูแลหัวใจมุกนี้เสี่ยวได้เรื่อยๆฮะเสี่ยวได้อีกฮะแต่เดี๋ยวจะไปทำให้ดูครับว่าทำแล้วได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องฮะ น้องครับขอถามได้หน่อยครับ คือรู้สึกยังไงกับกิจกรรมรับน้องครับ
ก็สนุกดีอะค่ะก็ได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่ามันขาดอะไรไปอย่างปะ
ไม่
รับพี่ไปช่วยดูแลหัวใจอย่างเงี้ย ขอเบอร์ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมอ่ะ
มีแฟนแล้ว
มีแฟน น้องครับพี่ถามอะไรหน่อยได้ป่ะครับ รู้สึกยังไงกับกิจกรรมรับน้องครับ
ก็ดีค่ะสนุกดีค่ะ
แล้วไงอีกครับ
ก็ดีค่ะรู้จักเพื่อนรู้จักพี่
พี่ว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งครับ
อะไรเหรอคะ
ให้พี่ไปดูแลหัวใจครับ ขอเบอร์ได้ป่ะครับ อีเมลก็ได้ครับ
เอออย่าดีกว่าค่ะ
มุกของคุณพีรัตพงษ์สมร่างครับผมว่าครับมุกนี้ฮะ มันเสี่ยวเกินกว่าที่เฟชชี่ใสๆเขาจะรับกันได้ครับมันเลยทำให้มุกนี้ฮะไม่ได้เรื่องครับ คอมเมนต์จากคุณวอลเล่อาชาพงศ์ครับบอกว่าให้เขาช่วยทำ survey ให้เราหน่อยครับโดยมีกระดาษแผ่นหนึ่งฮะเขียนว่าชื่อเบอร์โทรแล้วก็อีเมลครับที่เหลือเว้นที่ไว้ให้เขากรอกฮะ topic นี้ครับมีคนส่งเรื่องการทำ survey มาเยอะมากผมว่าอันนี้เป็นมุกการทำ survey ที่น่ารักที่สุดครับไม่ได้ไปหลอกเขาครับเขาเห็นเขาคงจะรู้ว่ามันน่ารักขำๆดีอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวผมไปลองทำให้ดูฮะ ว่ามุกนี้ได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับ ขอโทษครับช่วยตอบแบบสอบถามให้หน่อยได้ไหมครับ นี่ปากกาครับ ได้ป่ะครับ คืออยากรู้จักครับ ได้ป่ะได้ป่ะ อีเมลอย่างเดียว จริงเหรอ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ ขอโทษครับขอโทษครับช่วยอะไรผมหน่อยได้ป่ะครับ
ค่ะ อ๋อ อ่ะ อะไร
ได้ป่ะครับ
ทำไมอะคะเขียนเบอร์ทำไมอะคะ
ได้ป่ะครับอยากรู้จักครับ อีเมลก็ได้
อีเมลอีเมล
อ่ะ
อีเมลพอนะคะอีเมล
ครับได้ครับ มุกทำ survey ครับลองไปจีบดูนะฮะมุกนี้จะถือว่าได้เรื่องมันก็ได้เรื่องฮะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ครับผม คอมเมนต์จากคุณสันติภาพแก้วตาครับบอกว่าให้ถือกระดาษไปใบหนึ่งครับแล้วก็เขียนในกระดาษว่าจงเขียนเบอร์โทรลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับเป็นมุกเติมคำครับผมว่ามุกนี้ครับกุ๊กกิ๊กน่ารักดีครับสาวๆเขาอาจจะประทับใจก็ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงผมไปทำให้ดูครับว่ามุกนี้ได้เรื่องหรือว่าไม่ได้เรื่องครับน้องครับขอโทษครับช่วยแก้โจทย์ให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรคะ
เนี่ยครับ ได้ป่ะครับ
ไม่เขียนได้ไหมคะ
ไม่เขียนก็ได้ได้ไหมครับไม่ให้ครับ น้องครับช่วยอะไรหน่อยได้ป่ะครับแก้โจทย์อันนี้ให้นิดนึงครับ ให้เลยครับ เบอร์พ่อ ขอบคุณครับเดี๋ยวโทรไปคุยกับพ่อก็ได้ครับ มุกเติมคำในช่องว่างครับผมว่ามุกนี้ได้เรื่องมากๆครับเพราะว่าผมไม่ต้องเสียเวลาไปจีบน้องเขาเลยฮะเข้าทางพ่อเข้าทางพ่อทางพ่อเข้าไปเลยครับ
ขอขอบคุณชาว AXE Thailand ทุกๆคนนะครับที่ส่งคอมเมนต์เข้ามาใน topic ของเรา สรุปวิธีการจีบสาวนักศึกษามหาวิทยาลัยมีดังนี้ครับ สำหรับเกร็ดเพิ่มเติมในการจีบสาวนักศึกษามหาลัยก็คือ ควรเลือกมุกในการจีบให้เข้ากับมหาวิทยาลัยนั้นๆนะครับและควรดูจังหวะให้เหมาะสมที่สุดนะฮะถ้าเข้าไปจีบในตอนที่เขาอยู่กับเพื่อนเนี่ยอาจจะยากขึ้นสักนิดครับ
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้ในการจีบนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยครับผมว่าครับการที่เราจะจีบใครสักคนครับควรเข้าไปด้วยความจริงใจครับให้เขารู้ไปตรงๆเลยฮะว่าเราจะจีบ มุกโซวงโซเวอะไรฮะเลิกใช้ไปครับแล้วก็ครับอีกเรื่องหนึ่งฮะสำหรับคนที่บอกว่าอย่าไปแชร์เยอะสิ เดี๋ยวสาวๆมาเห็นเขาจะรู้ว่ามาจากแอคครับผมว่าครับมุกของเราครับน่ารักครับถ้าสาวๆเขาเห็นครับและเขารู้ว่ามาจากแอคครับ นั่นคือเรื่องดีฮะเพราะว่าจะทำให้มีเรื่องที่จะคุยกับเขาได้ต่ออีกครับผมสำหรับวันนี้ฮะ ไปแล้วครับ
Axe เมื่อไหร่ ได้เรื่อง
All right.